สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel OMG Oh My God นะครับผม
วันนี้เราจะมาทำผัดปลากระป๋องใบโหระพากันนะคะ ตามสูตร YouTube ครัวบ้านๆค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมีการดัดแปลงสูตรนิดนึง ก็คือเราจะใส่เส้นของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปด้วยนะคะ
ครับผม เราไปดูส่วนประกอบกันเลยครับ
ส่วนประกอบในการทำเมนูในวันนี้นะคะ ก็จะมีปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำมัน ใบโหระพา พริกกับกระเทียมนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสามห่อค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราเปิดกระทะก่อนนะคะ น้ำมันนะคะ
ร้อนมันเยอะไปจะได้ไหม
แล้วตามด้วย
จะพึ่ง ให้มันเดือดก่อน ได้แล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นพริกกับกระเทียมนะคะ กระเด็น
จะด่า <coughs> จะด่าแม่เลยเนี่ย อะไรต่อ
ใส่ปลากระป๋อง ว่า
ถามบอกจะด่าแม่กูเนี่ย
ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำปลา
เฮ้ย น้องนี่ไฟแรงปะวะ
เราผัดไปสักแป๊บนึ
ไม่ต้องไม่ เฮ้ยปลากระป๋องก็บี้เลยอ่ะ
นี่น้ำมันไม่บีบนะ แต่เดี๋ยวมันผัดไปเรื่อยๆมันก็น่าจะแบบบีบไปเอง ได้ โอเคโหหอมน่ากินมากเลยค่ะ
อืมจ้า
แยกแยะกันไปอีกอย่าง โอเค พอเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะเราใส่ไปหมดเลยนะคะ
คลิปนี้ไม่น่าจะต้องโดนตัด
เพราะว่าสั้นใช่ไหม
อืม
หรือว่าประมาณนี้กำลังดี โอเค เสร็จแล้วเราใส่มาม่า
ใส่ไป ใส่ไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถือได้
ใส่ให้หมด อืม
งวดขึ้นแล้ว
เจ้มจ้นเจ้มจ้น นี่เราว่าปลากระป๋องน่าจะหั่นหั่น มันจะได้ดูแบบ ดูแซ่บขึ้น มันดูเหมือนผัดไข่ลายเลย
<laughs>
อ่าต่อไป สุดท้ายใส่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เราจะทยอยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อน ทำอาหารไทย
เหมือนจะโอเคเลยเนาะ
อืมหน้าตาน่ากินมาก ทำอาหารไทยมันดูโอเคกว่า
เธออื้อดูปลอมมากนะ
อะไรนะ
เธออื้อดูปลอมมาก
เออ หน้าตา ดูน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆ
เฮ้ยอุ๊ย
ชิมกันดีกว่า
เออที่จริงเราต้องชิมก่อนนะก่อนใส่เส้นนะ
มาชิมตอนนี้ได้ไม่ได้
ดีไหมปรุงอะไร
อืม
น้ำปลา
โอเคนะไม่เค็มแล้วนะ อ้าว เอาตะเกียบแล้วกันนะซ่อมอยู่นู่นยังไม่ได้ล้าง เอามาหรือจะซ่อมอันนี้
หรือเราไม่ต้อง <coughs> หรือเราไม่ต้องบอก channel
อันนี้ก็คือ
ว่าแต่น่าจะอันนี้นะครับเพราะเราก็ดัดแปลงเอาเอง
เออ
เดี๋ยวเสียงลิขสิทธิ์
เราก็ไปตัดต่อ เป็นได้อยู่อ่ะ
เนาะ เดี๋ยวก็อ่านใหม่ตอนนะตอนต้นก็ได้ โอ้ย ฉุนอ่ะ
เผ็ดมาก
อืมอืม
ได้ไหม
ควรน้ำปลาเธอว่าไม่ควรเหรอ
แต่ว่าน้ำปลาไหม
เดี๋ยวซอสปรุงรสดิ
กี่หยอกจึ๊บจึ๊บสองที
หลายๆทีก็ได้เพราะมันเยอะอยู่เหมือนกัน
เอาไหม
พอละ เละตรงตอนแรกก็ดีแล้ว เละตรงใส่ซอสปรุงรสไปเลย อืมเผ็ดอ่ะ
อืม
เบิร์นปากเลย ลองดูดิ เละหมดเลย
อืมได้อยู่นะ ใส่ไหมนะ
อืม
ติดอันนี้
จับหน้าจอเลย อัดตอนต้นไม้ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเมนู ผัดปลากระป๋องใบโหระพาใส่เส้นบะหมี่กึ่งลงไปเลยนะครับผม จะรอดหรือจะร่วงเรามาชิมลุ้นกันตอน
อันนี้น่ากินมากเลย แต่ว่าตะเกียบลื่นมากที่ไม่ติดเลย
จริงๆอ่ะตะเกียบของเรา social distancing นิดนึงแต่ก็ไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าชามเดียวกัน
อืม โอ้ my god
โอ เอ็ม จี
อร่อยมาก
อร่อยรสชาติเป็นไงอ่ะ โอ้ยแสบจมูก
รสชาติมันคล้ายๆผัดขี้เมา เหมือนแบบเหมือนเราผัดขี้เมาอ่ะ มันจะแบบ
อืม
แซ่บๆอันนี้กินกับ เป็นกับแกล้มได้เลยนะ เผ็ดมาก
วันนี้ <coughs> ถือว่าผ่านนะฮะถือว่าผ่าน
สุดยอดนะ เส้นเส้นปากชามันนี่เลย นี่ถือว่า อร่อยอยู่ มาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะใช้เวลานิดเดียว
แป๊บเดียวเองแล้วว่า
แต่ว่า
แล้วก็ <coughs> มันก็เหมาะกับนอกจากจะเป็นกับแกล้มมันยังเหมาะกับอาหารสิ้นเดือน
หาสิ้นเดือนใช่
อาหารสิ้นเดือนอาหารผู้ประสบภัยแต่ผู้ประสบภัยก็ ถ้าเปลี่ยนจากเตาเองนะ เตาไฟฟ้าเป็นพวกเตาถ่านหรือว่า
อืม
เตานี้ก็ได้เนาะเตาปิกนิกแก๊สปิกนิก นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบ การรีวิว <coughs> เป็นกันเพียงเท่านี้นะครับผม รบกวนนะครับ <coughs> จาก ให้กำลังใจเราด้วย ในการกดกระดิ่งกด subscribe
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับส่วนถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูว่า <coughs> เมนูไหน <coughs> จะเป็นเมนูต่อไปในในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย